รูปแบบความรักในโลกของความจริง เชื่อกันว่าทุกคนก็คงจะเคยเจอกับเรื่องรักๆ เชื่อว่าทุกคนก็คงจะเคยเจอกับเรื่องรักๆ ใคร่ๆกันมาบ้างแล้วนะคะ แต่คุณเคยรู้สึกบ้างไหมคะว่าความรักมันไม่ได้มีความรักแบบหนุ่มสาวเท่านั้น เพราะยังมีรูปแบบของความรักหลากหลายอย่างอยู่บนโลกใบนี้ PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงจะพาสาวๆไปรู้จักรูปแบบของความรักด้วยตัวคุณเองค่ะ 1. รักไม่สมหวัง แม้รักที่ไม่สมหวังจะมาพร้อมกับความเจ็บปวดที่ทรมานเกินคำบรรยาย แต่ว่าในความเจ็บปวดนั้นมันก็มีด้านที่ดีอยู่ไม่น้อยนะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ ก็จะมีหัวใจที่แข็งแกร่งมากขึ้น อีกทั้งยังมาพร้อมกับความสามารถในการควบคุมอารมณ์ สติ และการกระทำได้มากขึ้นด้วยค่ะ 2. รักบริสุทธิ์ ส่วนความรักประเภทนี้ไม่มีเรื่องเซ็กส์หรือว่าเรื่องแรงดึงดูดเข้ามาเกี่ยวข้อง และเป็นเรื่องของใจล้วนๆเลยนะคะ โดยส่วนมากความรักแบบนี้มักจะปรากฏในความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัว หรือว่าเพื่อนที่ก่อเกิดจากการทำงานร่วมกันทำให้เกิดความใกล้ชิด แล้วแปลเปลี่ยนเป็นความรักกับคนที่เป็นแรงบันดาลใจค่ะ 3. รักตัวเอง คุณเคยคิดว่าตัวเองเป็นคนที่น่าสนใจบ้างไหมคะ หากคำตอบคือไม่ แสดงว่าคุณกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับการเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วล่ะค่ะ และถึงเวลาแล้วที่คุณควรจะเผชิญหน้ากับความจริง โดยเริ่มจากการรักตัวเองให้ได้ก่อนที่จะไปรักคนอื่น หากคุณไม่สามารถทำได้ ก็ลิสต์ข้อดีข้อเสีย และนิสัยทั้งหมดของตัวเองออกมา แล้วจะรู้ค่ะว่าคุณไม่ได้ด้อยไปกว่าคนอื่น 4. รักปรารถนา สำหรับความรักประเภทนี้นั้น ถ้าจะอธิบายให้เห็นชัดเจนขึ้น ก็คงต้องให้คุณจินตนาการตามไป ว่าคุณกำลังตกหลุมรักหนุ่มหล่อที่คุณเจอทุกวันระหว่างเดินทางไปทำงาน และคุณไม่ได้รู้สึกอะไรมากไปกว่าการปรารถนาจะได้สัมผัสหรือว่าแตะต้องตัวเขา พร้อมกับมโนขึ้นมาในความคิดว่าคุณกับเขาทำอะไรต่อมีอะไรด้วยกัน 5. รักจากใจจริง คุณอาจจะเคยพบเห็นความรักแบบนี้ในนิยาย ภาพยนตร์ หรือว่าตามละครหลายเรื่อง ซึ่งความรักแบบนี้มักจะเกิดขึ้นเมื่อคนสองคนสูญเสียการควบคุมความรู้สึกและอารมณ์ จนทำให้ทั้งสองอย่างแปรปรวนไปหมด และหากมีโอกาสได้คบหากัน ก็อาจจะกลายเป็นรักแท้ได้ หากต่างฝ่ายต่างมีความจริงใจให้แก่กัน คบกันด้วยความสุข และมีจิตวิญญาณที่ผูกพันกันแบบลึกซึ้ง 6. รักข้างเดียว เชื่อว่าหลายคนก็คงจะเคยประสบกับความรักประเภทนี้นะคะ เพราะว่ารักข้างเดียวมันเกิดขึ้นได้ทุกที่และกับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการหลงใหลชื่นชม หรือการคลั่งไคล้ศิลปินที่มีชื่อเสียง ที่สำคัญคุณก็รู้ดีว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ในชีวิตจริง ไม่ว่าในชีวิตของแต่ละคนจะเคยเจอกับความรักประเภทไหนหรือว่ารูปแบบใดนะคะ สมหวังผิดหวังก็ตาม ความรักก็ยังคงเป็นสิ่งที่สวยงามอยู่เสมอ และมนุษย์ก็ยังต้องการความรักค่ะ ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ